ตั๊ก ศิริพรเบื่อกรุงเทพเปรยวัย ห้าสิบ เตรียมโบกมือลาวงการ ไม่อยากอยู่จนแก่ หลังปล่อยภาพเด็ดโชว์หุ่นเป๊ะๆครับออกมาเรียกเสียงฮือฮาในวงการ ล่าสุดนั้นตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดครับได้มาเยือนรายการหนึ่ง เปิดใจอยู่ในวงการมาร่วม ยี่สิบห้า ปี วางแผนชีวิตบั้นปลาย เตรียมโบกมือลาวงการบันเทิงในวัย ห้าสิบ พร้อมเผยเหตุผลมีลูกแค่คนเดียว เพราะรักมากทุกมาก ทำทุกอย่างเพื่อลูก จนเกือบเป็นพ่อแม่รังแกฉัน พิธีกรนะครับเริ่มถามว่าการที่มีแม่ดุในวันนั้นทำให้เรากลายเป็นแม่ที่ดุไหม ตั๊กนะครับบอกว่าไม่ดุลูก เพราะเราฟังธรรมมั้ง เราให้ชีวิตเขา แต่ชีวิตก็คือชีวิตเขา ลูกอยากทำอะไรมันก็เป็นชีวิตของลูก ถ้าเกิดเขาจะเป๋ เราก็ค่อยๆตบ เขาชอบอะไรอยากทำงานอะไรก็ต้องปล่อยเขา ตั๊กคุยกับลูกบ่อยแทบจะทุกวันเว้นวัน เพราะในยุคนี้โซเชียลมันน่ากลัวกว่ายุคเรา เราคุยกับลูกว่าภู วันนี้เป็นยังไงบ้าง ภูแม่ขอนะ แม่เชื่อใจภูนะ ภูอย่าเข้าไปเรื่องพวกนี้นะ อย่างเช่นเกมที่มันอันตรายเกมที่มันแรงๆ หรือบอกว่าภูจะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นเพศที่สามแล้วแต่ลูกเลย เราโอเพ่น แต่ขออย่างเดียวภูเป็นคนดีนะ และภูอย่าเป็นภาระพ่อแม่ เป็นอะไรก็ได้ลูก แต่ภูต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ ขอแค่นั้น คือไม่ต้องมาเลี้ยงแม่ เดี๋ยวแม่ดูแลตัวเองกับพ่อเองตอนแก่ คุยกับลูกมันก็ต้องเปิดอกนะ และตาก็คุยกับลูกเรื่องเซ็กตั้งแต่เขาอายุสิบขวบเองมั้ง หรือสิบเอ็ดประมาณเนี้ยตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วน้องภูเขาตกใจไหม ไม่ มันก็เฉยๆมาก มันบอกว่าโอ้ยแม่ ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เพราะว่าผมยังไม่รีบใช้ไอ้ตอนนี้หรอก ไอ้นั่นน่ะ ตาก็คุยกับลูกเลย ภู ถ้าอยากไปเที่ยวอะไรหรือแบบว่ามันอะไรไม่ไหวจริงๆ บอกแม่นะลูก เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวก็ได้ ขอถามคู่ของตั๊กกับนุ้ยหน่อย เป็นอีกคู่ที่น่ารักในวงการ ทุกวันนี้ยังอาบน้ำด้วยกันทุกวันไหม ก็ถ้ากลับบ้านแล้วเวลาตรงกันก็อาบ แต่ถ้าเวลาไม่ตรงกัน มันก็ต่างคนต่างอาบ เพราะว่าเวลาช่วงอาบเนี่ยก็จะคุยกัน เอ้ย พ่อวันนี้ไปทำงานยังไงบ้าง ถ้าเกิดไม่ใช่อาบน้ำ ผัวก็จะไปนั่งร้องเพลง เราก็จะไปดูหนัง คือผัวตั๊กอะมันชอบร้องเพลงตั้งแต่เช้ายันตีหนึ่ง คือหมาแมวยังหนีมันเลยนะ วันนั้นกลับบ้านไปดึกแล้ว คิดว่ามันนอนแล้วเนาะ มันก็ยังนั่งร้องเพลงอยู่เลย คือนี่เรื่องจริง เราก็ต้องถ่ายวิดีโอไว้ คือเขาชอบร้องเพลงมาก มันทำเพลงอีกแล้ว พิธีกรนะครับเลยถามแซวว่าแปลกใจเนาะ เราก็อาบน้ำด้วยกันเป็นประจำ แต่ทำไมไม่มีลูกเพิ่ม ตั๊กนะครับบอกว่าไม่เอา จริงๆไม่อยากมีลูกเลย เพราะว่ามีลูกแล้วทุกข์เพราะรัก รักจนไม่ทุกข์อ่ะ คือมีคนช่วยเลี้ยงก็จริง แต่เชื่อไหมคนเลี้ยงไม่ได้ทำอะไรเลย เราทำคนเดียว ตั๊กซักผ้าให้ลูกไม่ใช้เครื่อง ใช้มือซักก่อนมาทำงาน คือกลัวไม่สะอาด แล้วคิดดูผงซักพอกซักกี่น้ำ ซักน้ำเปล่าอีกกี่น้ำ อาบน้ำให้ลูกเช้าเย็นก่อนนอน ทำให้ลูกทุกอย่าง คือคนเลี้ยงลูกไม่ได้ทำอะไรเลย เราทำอยู่คนเดียว สายตัวแทบขาด คือเหนื่อยจนถึงสิบขวบ พิธีกรนะครับเลยถามต่อว่าซึ่งสิบขวบนั้นก็โตแล้วนะ ตั๊กบอกว่าสิบขวบ ใช่ ตั๊กยังล้างตูดให้ลูกอยู่เลย ทุกข์ไหมล่ะ ตั๊กถึงบอกว่าคนเดียวก็พอแล้ว เพราะอะไรเราถึงหยุดได้หยุดเองหรือมีคนมาบอก คือพี่ซูโม่กิ๊กเรียกตั๊กไปนั่งคุยเลยนะ ตั๊กเป็นแม่แบบนี้ไม่ได้นะอย่างนี้มึงทำร้ายคือพ่อแม่รังแกฉันนะ มึงถามลูกไหมว่าลูกต้องการหรือเปล่า พอพี่กิ๊กคุยกับตั๊กวันนั้นปุ๊บจากที่เคยทำทุกอย่างให้ลูกเรากลับไปเย็นวันนั้นถึงบ้านปุ๊บตั๊กไม่ทำแล้วไม่ทำเลยให้ลูกอาบน้ำเอง วันนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจ้าภูอาบน้ำเองตอนอายุสิบขวบ แล้วเราไปแอบฟังมันมันอาบน้ำด้วยความสุขมากร้องเพลงไปด้วยอาบน้ำไปด้วย จริงๆเขาอึดอัดมานานหรือเปล่าเขาไม่เคยเอ่ยปากเลยเหรอ ตั๊กนั้นก็บอกว่าไม่เคยเลยคือรักแม่ไง เขาคงรักแม่ไม่อยากขัดใจแม่ เชื่อปะตั๊กยืนน้ำตาไหลเลยนะโหยนี่กูรังแกลูกมาตลอดเลยเนาะอาบน้ำไปร้องเพลงไป คือมันมีความสุขอะเนาะ เคยได้ยินช่วงหนึ่งว่าตั๊กบอกว่าจะลาวงการ คือตอนนั้นตั๊กอายุสี่สิบห้าไม่รู้เป็นอะไรในช่วงนั้นคิดว่าฮอร์โมนมันสวิงมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้ มีความรู้สึกว่าทำไมเรามองอะไรไปแล้วมันก็เศร้าหมดเลยคือมันเบื่อไปหมด แล้วประกอบกับตอนนั้นผัวก็ทำตัวไม่ดีด้วยมันก็เลยสะสมอยากกลับไปอยู่กับแม่ที่พิษณุโลกคือเบื่อทุกอย่างแล้ว จังหวะนั้นนักข่าวมาสัมภาษณ์พอดีก็พูดเลยไม่เอาแล้วจะไม่อยู่แล้วจะไปแล้วแต่ว่าถามว่าเบื่อไหมจนถึงทุกวันนี้ตั๊กก็อิ่มนะ รู้ไหมว่าเบื่อร้องเพลงมากแต่ฉันเป็นคนชอบร้องเพลงนะแต่ทำไมไม่รู้กูเบื่อวะ คือตั๊กไม่รับงานอีเวนต์เลยเบื่อการร้องเพลง แล้วพิธีกรล่ะเบื่อบ้างไหมพูดแบบนี้หลายคนบอกว่าจะไม่เห็นแล้วหรอ คืออันนี้ยืนยันเลยนะว่าประมาณห้าสิบตั๊กก็บายแล้วตั้งใจไว้แล้วไม่อยากอยู่วงการจนแก่ แต่ยังไม่ได้ประมาณอายุตัวเองเท่าไหร่ไม่อยากอยู่กรุงเทพด้วย คือตั๊กอยู่กรุงเทพมาประมาณสามสิบกว่าปี เชื่อไหมว่าไม่มีวันไหนที่ตั๊กชอบกรุงเทพเลยสักวัน เวลากลับบ้านไปหาแม่คือพรุ่งนี้กลับกรุงเทพแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือตั๊กชอบอยู่ต่างจังหวัดมากกว่า แล้วไม่เสียดายเงินไม่เสียดายงานเหรอ คือถ้าเกิดว่าอยากมีเงินเยอะๆเราไม่รู้จักพอมันก็จะไม่พอไม่พออยู่นั่นแหละนั่งคุยกับไอ้เป็กกี้ไอ้เป็กกี้ก็พูดมาว่าแม่บางทีเราก็คิดไว้เนาะว่าอยากจะมีเท่านี้พอถึงเท่านี้ปุ๊บเราก็อยากจะมีเท่านี้อีกมันก็ไม่พอสักทีเนาะแม่เนาะ ก็เลยคิดว่าเมื่อไหร่เราจะพอล่ะ เราอยู่ต่างจังหวัดได้เพราะอยู่มาแล้วไงเพราะตั๊กเกิดจากความเป็นเด็กบ้านนอกเด็กต่างจังหวัดมาก่อนอยู่ได้อยู่แล้วไม่ต้องการความศิวิไล เห็นว่ามีเรื่องที่น่าชื่นชมและเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากก็คือการที่มีกองทุนหนึ่งเกิดขึ้นคือกองทุนปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ตั๊กลีลานุ้ยเชิญยิ้ม มันมีมาอย่างไง ก็คือแม่ของตั๊กเขาเกษียณแล้วเนาะเขาเป็นคน hyper อยู่เฉยไม่ได้ เขาก็เลยพยายามหากิจกรรมทำไปหาเพื่อนบ้างบังเอิญว่าเขาก็ไปช่วยเพื่อนเพื่อนเขาก็อยู่ตามมูลนิธินั้นมูลนิธินี้เขาก็ไปช่วยเพื่อนตามมูลนิธิต่างๆคือจะไม่ได้ว่าง ทีนี้การที่เขาไปขลุกอยู่ตรงนั้นเขาได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่โปร่งใส คือไม่เอ่ยชื่อมูลนิธิเนาะ พูดแค่นี้ก็พอแล้ว เขาไปเห็นเขาก็ไม่สบายใจ เขาก็อยากมาทำบุญด้วยใจ ไปเห็นแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ มันก็ไม่ใช่การทำบุญ เขาก็มาบ่นกัน ถ้าเกิดว่าแม่ไปทำบุญแล้วไม่สบายใจ แม่ไปเห็นแบบนั้นนี่ ถ้างั้นแม่ก็ออกมาไม่ต้องไปทำ แม่ทำของแม่เองเลยสิ เขาก็เอาเลย เขาก็ทำเลย โดยควักเงินส่วนตัวของเขาทำเลย เข้าไปในกองทุนเขาควักมาประมาณสามล้าน เอาไปเป็นกองทุนเลย แล้วที่ทำตรงนี้ช่วยเหลือใครเป็นหลัก คืออย่างนี้ แม่ตั๊กเนี่ยเขามีเพื่อนฝูงเยอะ เขาก็มีจิตอาสาตามที่ต่างๆ เขาก็เลยบอกว่าไปสำรวจให้พี่อ้อยหน่อยสิ ว่ามีคนลำบากยากเข็ญไหม มีคนลำบากยากจนไหม เขาก็เลยไปสำรวจให้แม่พี่แล้วก็ส่งมา แม่ตั๊กก็เลยลงไปดู แม่เขาไม่ได้แบบว่าส่งมาแล้วจะช่วยเลยนะ ต้องไปดูก่อนว่าลำบากจริงไหม คือขนาดลงไปดูนะ ยังมีคนแกล้งจนเลย คนรวยแต่แกล้งจนน่ะ จะเอาเงินน่ะ คุยไปคุยมามีที่เป็นร้อยไร่ คือแบบตะล่อมแอบถามอะไรอย่างนี้ ค่อยๆเผยออกมา เราก็เคยไปสำรวจกับแม่นะ อยู่เป็นมุงจากเลย ไฟฟ้าไม่มี ประปาไม่มี ก็เดินไปสำรวจ ก็ไปเจอเสือหมอบคันละเป็นหมื่น เอาไปหมกอยู่ ก็คือแบบว่าเจออะไรอย่างเงี้ยหลายเคส และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับ ของดาราพิธีกรนักแสดงชื่อดังครับ อย่างตั๊ก ศิริพรอยู่ยอด ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการบันเทิงหนึ่งเอาไว้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ